สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ช่วงเช้านะครับเมื่อวานก่อนนะครับ วันนี้เนี่ยช่วงเช้าฝนตกนะครับเลยผมก็เลยเดินมาเก็บไส้เดือนนะครับ เยอะมากนะครับ นี่ครับเห็นไส้เดือนนะครับเนี่ยครับ เนี่ยว่าจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับดักปลาไหลนะครับจากเดิมปูนากับหอยเชอรี่นะครับ อันนี้เลยผมก็เลยเปลี่ยน ไส้เดือนผสมหอยเชอรี่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยครับ สบายเลยนะครับไส้เดือนนะครับ นะครับ ผมจะใส่3ที่นะครับ เนี่ยครับผลสุดท้ายมานะครับ แขกไม่ได้รับเชิญนะครับ <laughs> เนี่ยครับเหยื่อไส้เดือนกับผสมหอยเชอรี่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยกำลัง คายปลาไหลออกนะครับเนี่ยครับตามลูกศรชี้นะครับ เนี่ยครับเนี่ยคายออกนะ เหยื่อไส้เดือนนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ ผสมหอยเชอรี่นะครับเนี่ยครับ อย่างนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับอันนี้ครับเนี่ยบอคู่นะครับ เนี่ยครับพอที่เหยื่อไส้เดือน ที่ดักมามันก็ได้นะครับ7 โลกว่านะครับตอนนี้เลยน้องชายเขาเก็บ ใส่ถุงนะครับ ไปขายตามหมู่บ้านนะครับ7 โลนี่มันเหลือนะครับเหลือ3ตัวนะครับ ก็โอเคนะครับเหยื่อไส้เดือนนี่ ก็เข้าดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยอีกที่หนึ่งนะครับ เวลาได้มาต้องขังในท่ออีกจุดหนึ่งนะครับ ต้องแยกนะครับ นะครับประมาณนี้ ครับอันนี้ในบอลูกปลาไหลนะครับเนี่ยครับเนี่ยช่วงเช้าผมก็ถ่ายน้ำแล้วนะครับนะครับ2บ่อนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะได้ให้อาหารเม็ดนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เหยื่อไส้เดือนกับหอยเชอรี่เหมือนกันนะครับ อันนี้ครับเนี่ยตามหมู่บ้านเขามาเอาอะไรครับ2 โลหรือ3 โลนะครับ เนี่ยยังเหลืออยู่อันนี้อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ครับนี่มันเหลือนะครับ อย่าลืมนะครับเวลาใส่ได้ผมก็ต้อง ที่ใครที่มันนะครับ ต้องขังไว้แยกไว้ต่างหากนะครับ นี่ครับ นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายช่วงยกสายนะครับเพราะว่ายังไงก็มันก็ คล้ายๆกันนะครับ เนี่ยเลยมา คุยเรื่องปลาไหลนะครับ นี่ครับ เพราะว่าผมใส่ลันอะไรผมก็ขายนะครับ ใส่ถุงละโลกับโลละ200นะครับ ขายตามหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ อันนี้เนี่ยผมเปลี่ยนน้ำนะครับ นะครับ เนี่ยอันนี้ก็อีกที่หนึ่งนะครับอันนี้บ่อสระเก่านะครับ แม่ค้าเอาไปแล้วนะครับประมาณ7โลนะครับ เนี่ยครับไปยังเหลืออยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับ อันนี้สระเก่านะครับ เพราะว่าผมจะเปลี่ยนเหยื่อ ไส้เดือนกับหอยเชอรี่นะครับปรากฏว่าก็เข้าดีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังใส่อยู่นะครับแต่รู้สึกว่าสระเนี่ยก็ เริ่มเงียบแล้วครับ น่าจะเริ่มหมดแล้วนะครับ <laughs> เนี่ยนะผมก็ใส่ในไซส์แนวเดียวกันหมดเลยนะครับ สระเดียวนะครับยอมรับว่าปลาไหลเยอะนะครับ เนี่ยครับ นี่แม่ค้าเอาไปแล้วนะ7โลนะยังเหลืออยู่นะครับ เนี่ยนะนี่ครับ นี่ถ้าขยันนะก็ ใส่ถุงก็ไปขายตามหมู่บ้านก็ได้นะครับแต่เนี่ยผมก็ปกติผมก็หาปลาไหลขายอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ นะประมาณนี้นะเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ย ที่ผมถ่ายดูนะเพราะผมจะเปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำก็เติมน้ำใหม่นะครับ สีแนวเดียวกันเลยนะครับ เนี่ยผมใส่3ที่นะครับเลยขังปลาไหลก็ต้อง3จุดนะครับ ลันก็รวมทั้งหมดก็60กว่านะครับแต่ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าที่นั่นที่นี้นะครับผมจะไม่ใส่รวมกันเอาทีนี้มาดูบอคู่นะครับ อันนี้ที่ผมเคยถ่ายลงคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ นี่ก็ประมาณ10 เดือนนะมั้งนะครับ น่าจะเนี่ยมันไม่กลัวคนแล้วนะครับมันจะรอกินอาหารเม็ดนะครับเนี่ยครับ เลี้ยงตั้งแต่ เท่ากับนิ้วก้อยนะครับ เลี้ยงขุนมานะครับ อันนี้ดักลันมานะครับเนี่ยดักลันมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยผมจะให้อาหารสักกำหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับมันก็กินนะครับเพราะว่ามันตัวนี้อยู่ตัวแล้วนะครับสบายนะครับ บางทีอาจจะซ้ำบ้างนะครับแต่ผมก็เลย มาเล่านะครับเรื่องปลาไหลเรื่องอะไรนะครับ นี่ครับ เรียกว่าประมาณเกือบ10 เดือนนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ เพราะปกติแล้วผมจะลงคลิปอะไรผมก็เกี่ยวกับปลาไหลทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ เลยให้ท่านดู ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าปกติผมเลี้ยงลูกปลาไหลยังมีปัญหาเยอะแยะนะครับ เรื่องน้ำเรื่องอะไรนะต้องมีเวลาด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บ่อที่ผมทำเนี่ยหลังบ้านก็เล็กๆนะครับมันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อะไรนะครับ อันนี้มาดูลูกปลาไหลนะครับผมจะให้อาหารเนี่ยผมทำวงกลมไว้นะครับเพราะว่าเวลาให้อาหารมันจะไม่กระจายนะครับ นี่ครับ นะเดี๋ยวผมจะให้อาหารนะครับในอาหารเม็ดนะครับอาหารลูกปลาทุกชนิดนะครับเม็ดเล็กสุดนะครับ อันนี้ลายแดงนะครับที่ FC เขาแนะนำมานะเลยซื้อมาให้นะก็หมดเกลี้ยงมันก็กินนะครับอันนี้ลายแดงนะครับ หมดแล้วนะครับเดี๋ยวนะให้อาหารเม็ดนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับมันก็ออกมากินนะครับ ที่มันหลงเหลืออยู่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ FC ถามมามีลูกปลาขายไหมครับตอนนี้ผมยังนะครับเพราะว่าผม ตอนที่ผมเลี้ยงอยู่ยังมีตายอยู่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองก็กำลังศึกษาอยู่นะทำยังไงจะให้เลี้ยงรอดเลี้ยงอะไรเนี่ยครับ นี่ครับเลยอันนี้มันเหลือนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมยังไม่พร้อมนะครับเพราะว่าผมเลยกำลังศึกษาอยู่นะครับ นี่ครับ ก่อนที่จะให้อาหารเนี่ยผมก็ เปลี่ยนน้ำก่อนนะครับแล้วค่อยให้นะครับถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนนะปลาจะมีอาการนะครับ คือจะไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ถ้าได้เปลี่ยนรู้สึกว่าจะเปลี่ยนเกือบทุกวันนะครับ เพราะว่าผมปกติผมไปใส่ลันใส่อะไรยกลันยกอะไรมาก็ เนี่ยให้น้องชายเนี่ยครับเนี่ยผมจะเติมนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ใส่ถุงใส่ให้น้องชายไปขายตามหมู่บ้านนะครับ เพราะปลาไหลเนี่ยมันเยอะนะครับเยอะเกินนะครับ เนี่ยลูกมันนะเนี่ยผมเวลาว่างผมก็เลยมาให้อาหารลูกปลานะครับ นะมาดูอีกบ่อหนึ่งครับบ่อใกล้ๆกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราวางก่อนนะครับ ครับ วางเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอสักพักนะครับเดี๋ยวมันจะออกมากินนะครับ ผมยอมรับนะครับผม ไม่ชำนาญนะครับเลี้ยงลูกปลาไหลนะครับ ผมก็ทำตามวิธีของผมเองนะครับเปลี่ยนน้ำแล้วก็ให้อาหารนะครับ เนี่ยครับเริ่มออกมากินนะครับ นะครับมันก็โอเคอยู่นะครับ นะครับ นะขอบคุณมากนะครับที่คอยติดตามมาตลอดนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ นะครับ นี่ครับนะครับเนี่ยมาดูหยอดลูกบอลนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือนิดเดียวนะครับ ก็โอเคนะครับผมจะไม่กล้าให้เยอะนะครับเดี๋ยวท้องผูกตายนะครับเยอะเกินก็ไม่ได้นะครับ นะครับ เนี่ยอันนี้บอสระเก่าเนี่ยผมเติมน้ำนะครับ นี่เตรียมนะครับ นะครับมันก็โอเคต้องพยายามเปลี่ยนน้ำให้เขาด้วยนะครับ เพราะปลาไหลรู้สึกว่าจะชอบน้ำสะอาดนะครับ นี่ครับ ขนาดเอาไป7 โลแล้วยังเหลืออีกนะครับเนี่ยผมดูแล้วก็น่าจะเหลือ10 กว่านะครับ นะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เหลืออันนี้ก็เหลือ ผมย้ำนะครับ ที่ใครที่มันนะครับอย่าไปขังรวมกันนะครับ นี่ครับเลยผมก็เลยขังแยกไว้นะครับต่างหากนะครับจะได้ขังไว้นานๆนะครับจะได้ ไม่ตายนะครับเดี๋ยวปิดก๊อกน้ำก่อนนะครับ เนี่ยเหยื่อไส้เดือนอันนี้ลูกปลานะครับ2 บ่อนะครับ เนี่ยเหยื่อไส้เดือน ผมว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ มันก็เข้าดีเหมือนกันนะครับผสมหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ผมก็เจาะนะครับแล้วก็ผสมไส้เดือน คลุกเคล้ากับเหมือนปูนะครับ นะโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ